ยังอยู่กับลูกตาและจีใน Buddy VJ Trendy Nerd ค่ะ
จ้ะ
และช่วงนี้ก็เป็นช่วง Gadget Guide แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ก็ปีใหม่ๆแบบนี้นะ ก็เชื่อว่าแต่ละคนก็คงจะมีอะไรที่เราตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มต้นใหม่ในปีใหม่ๆ
อืม อืม อืม
อย่างลูกตาลเนี่ยมีปัญหามากๆเลย
อืม
กับนาฬิกาปลุกที่บ้าน
อ
เรื่องของเรื่องก็คือมันปลุกนะ
ืม
ตั้งไว้แล้วมันปลุก แต่ว่าด้วยความที่มันเคยชินมันอยู่ที่เดิม
อืม
แล้วก็จะกดปิดอัตโนมัติไปโดยที่ยังไม่ตื่นน่ะ
อ๋อ
ประจำ
รู้ตัวอีกทีทำไมนาฬิกาไม่ปลุก
โกรธกดนาฬิกา
เรากดไปแล้ว
เสร็จแล้วก็มีน้องบอกว่ามันดังแล้วก็พี่ลิงแหละยื่นมือไปกดเองอะไรแบบนี้
อืม อืม ถ้างั้นเหมาะแล้วกับปีนี้นะคะที่จีนเอา gadget guide สุดจี๊ดมาให้ดูนะคะเป็น gadget guide เกี่ยวกับนาฬิกาโดยทั้งสิ้นทั้งมวลเลยวันนี้
ท้อแท้ อะไรบ้าง คะจีน เย้ จะช่วยลูกตาลได้ใช่ไหม
ประมาณ 8,900 กว่า list เราต้องช่วยกันอ่านแล้วแหละ
เยอะไปไหมอ่ะ
เอาเหรอเวลาไม่พอใช่ไหม
นานไปนะไม่พอหรอก
อ๋อน่าเอาแค่แบบไม่กี่อันก็พอเนาะ
เราได้เวลาใหม่แต่ว่าเรามีเวลาสั้นเท่าเดิมเราแค่เลื่อนมันเฉยๆไม่ได้มียาวขึ้น
อ๋อโอเคโอเค คิดว่าหมายถึงว่าเริ่ม 2 ทุ่มแล้วเลิกเที่ยงคืนอะไรเงี้ย
เราไปโอ้โหเป็นลม
ไม่เหรอ
ถามใจคนดูบ้าง
รายการของเรามันมีสาระอัดแน่นมากนะลูกตาล
แน่นไป
คนทุกคนเนี่ยเขารอดูอยู่
เราไปอันแรกกันเถอะ
อ๋อโอเค
กันไกลแรกค่ะจีนมีอะไรมานำเสนอ
อ่ะนี่ค่ะเป็นนาฬิกาปลุกเฮลิคอปเตอร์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 นั่นเองสำหรับใครที่แบบ
คอปเตอร์ไม้ไผ่
สำหรับใครที่แบบว่าชอบพวกเครื่องบินบังคับอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะมันแล้วมันเจ๋งยังไงอ่ะ
เหมาะเลย ปกติเนี่ยเวลานาฬิกาปลุกพอถึงเวลาปลุกปุ๊บก็จะมีเสียงถูกป่ะ อย่างดีก็มีแบบว่าพอกดปิดก็จะมีฮัลโหลสวัสดีอะไรนิดหน่อย
โอ้ฮายูอะไรแบบนี้
แต่อันนี้นี่ ขอโทษไม่ธรรมดาพอปลุกปุ๊บบินเลย
ฮะ
ใบพัดหมุนฟิวขึ้นไปเลย
ฮะแล้วมีพัดลมอยู่ข้างบน
แล้วตั้งละติจูดไว้ว่าเจ้าของมันอยู่ตรงไหนคนที่ตั้งนาฬิกาปลุกก็มันจะร่วงลงมาใส่ให้ตื่นอย่างนี้เลย
จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
คงไม่ใช่ขนาดนั้นแต่มันบินได้จริงคือพอถึงเวลาปลุกปุ๊บไอ้เจ้าใบพัดที่มันอยู่ข้างบนใช่ไหมอยู่บนแท่นเนี่ยมันก็จะบินขึ้นไปฟิวอย่างงี้
ดูน่ากลัวมากเลย อ๋อฮะ แล้วมีเสียงบอกด้วยไหมอ่ะ
อะไรน่าจะมีเพราะว่าถ้าบินเฉยๆเนี่ย
ถ้าไม่มีมันมีเฉยแล้วก็คงแบบแมลงหวีแมลงวันอะไรวะ
เราก็คงจะรู้สึกเหมือนเรานอนห้องพัดลมสบายๆคงจะมีเสียงแหละเป็นเขาเรียกว่านาฬิกาปลุกเฮลิคอปเตอร์นะคะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้ถ่าน
เฮ้ยเย็นจัง
AA 4 ก้อนเองนะ
โอ้
น่านแล้วก็ราคาประมาณ 899 บาทลองหาดูแล้วกันสำหรับใครที่ชอบพวกเครื่องบินบังคับหรืออะไรเงี้ยก็จะติดพวกของเล่นแบบเนี้ยเหมาะมากนะจ๊ะอืม
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่
ของลูกตาลก็มีนาฬิกาเหมือนกันแต่ไม่ใช่นาฬิกาปลุกนะคะอันนี้เป็นนาฬิกาชื่อว่านาฬิกาออโรรา
อืม อ่ะ
เหมือนลำแสงออโรราที่แบบขั้วโลกเหนืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมออโรรา
ออโรรา มีน้ำแร่ออร่าสปอนเซอร์อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ละมั้ง
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวสิเราไม่ได้ค่าโฆษณาเขานะ
อ่ะเหรออ่ะเหรอ อ่ะมันเป็นยังไง
<laughs> มันคือนาฬิกาที่ไร้หน้าปัดนะคะเราใส่ไว้บนข้อมือเนี่ยหน้าปัดมันจะโปร่งใสไม่มีตัวเลขไม่มีเข็มไม่มีอะไรเลย
อืม อืม เอาใส่ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ เป็นกำไลสวยๆแต่ว่ามันดูเวลาได้โดยการที่ไปสัมผัส
หรือว่าอ๋อ
สัมผัสจับที่ข้างๆของตัวหน้าปัด
อ๋อ
มันก็จะมีเป็นแบบเหมือนเลเซอร์ที่ชี้บอกเวลาขึ้นมา น้ำเงินบอกชั่วโมงแล้วก็เลเซอร์สีแดงจะบอกเป็นนาที
อ๋อ โอ้เดี๋ยวนี้เขาวิวัฒนาการเนาะ
ไฮโซเบรา ออโรรา you know yeah
คือถ้ามีตัวเลขคลิปตลอดเวลามันธรรมดาแล้ว
ใช่เราต้องการอะไรที่ดู advanced
มีเข็ม เลื่อนไปเลื่อนมามันธรรมดาแล้ว
เก๋ไก๋ธรรมดาก็คงไม่เอามาแนะนำใน Gadget Guide หรอกถูกเปล่าเราต้องเจ๋งอยู่แล้ว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เหมาะสำหรับเวลาเราไปแบบว่ารอป้ายรถเมล์ประจำแล้วเวลาใครมาถามทาง
แล้วไงต่อ
เราก็ยื่นให้เขาดู
แล้วเขาก็จะโฮโฮ
มองไม่ออกเขาก็แบบ
โฮ
อ้าวไอ้นี่กวนนี่หว่า มีปัญหากันรับปีใหม่ไหมอะไรเงี้ย
อ้าว
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
เราดูแสดงอภินิหารไงเรามีนิมิต
แล้วก็แบบนิดนึงน่ารักดีน่ารักดีต่อมาค่ะเป็นนาฬิกาปลุกที่ลูกตาลชื่นชอบที่สุดนะคะเป็นนาฬิกาปลุก
โอ้ขอร้องตายไปเถอะ
เป็นนาฬิกาปลุกคิตตี้นั่นเอง
ไม่ใช่ของลูกตาลแล้วล่ะต้องของพี่จิ้มแล้วล่ะไม่ใช่ลูกตาลแน่นอนลูกตาลต่อต้านแอนตี้
อ๋อเหรอ พี่จิ้ม วันก่อนพี่จิ้มไปทำงานอยู่บางนาจิมบอกเฮ้ยพี่เซ็นทรัลลาดพร้าวมีรถของเขาเรียกอะไรคิตตี้ ขับรถมาเลย
พี่จิ้ม มาจากเซ็นทรัลบางนา
ทันทีเลย
โอ้ตาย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 
รักมากรักมากอันนี้ล้อเล่นไม่จริง
ส่วนลูกตาลเนี่ยนะคะต้องขอโทษสาวกคิตตี้ด้วยจริงๆนะคะแต่ว่าลูกตาลถือคติว่าคิดต่างแต่ไม่คิตตี้
อ๋อ
ขอโทษจริงๆ
โอเคไม่เป็นไรนั่นเรามาดูนาฬิกาคิตตี้กันต่อนะนาฬิกาคิตตี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเวลาพอนาฬิกาปลุกมันดังปุ๊บ
ค่ะ
ปกติมันก็จะมีเพลงคิตตี้อะไรว่ากันไปกดมาก็กด morning อะไรกันไป
อ่ะโอไฮโอโอไฮโอ
แต่จะกดได้หรือไม่อยู่ที่ความไวของคุณนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพอปลุกปุ๊บ แม่นี่ก็จะวิ่งไปทั่วเลย วิ่งจนกว่าคุณจะกดได้อะ
เวรกรรม
คือถ้าเกิดห้องนอนใหญ่ประมาณ1 ไร่อะก็วิ่งไปดิ
กรรมเวรเวรกรรม
เพราะว่าเขาจะหยุดหรือเปลี่ยนทิศทางก็ต่อเมื่อเขาไปชนสิ่งของ
คือชนสิ่งของก็ไม่หยุดว่างั้นเถอะ
ไม่หยุดก็คือจะชนปุ๊บแล้วมีเซ็นเซอร์รับแล้วเปลี่ยนทิศทางวิ่งต่ออย่างเงี้ย
โอ้โหแสบมาก
ไม่งั้นก็แบบเตรียมหินไว้เลยพอปลุกปุ๊บก็เฟี้ยง
เออได้ เป็นลูกตาลจะเตรียมอีไม้
โหดไหม
ตียุงอะ <laughs> วิ่ง
โหดไปอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะแต่มันเหมาะมากสำหรับคนที่แบบโอ้โหตื่นยากเหลือเกินขี้เกียจเหลือเกินอะไรเงี้ย
ตื่นยากใช่ใช่อย่าง เพราะอย่างลูกตาลอย่างเงี้ยมันชินมือแล้วไงว่านาฬิกาปลุกอยู่ตรงนี้ปุ๊บหันมาตบปั๊บหยุดเลยแต่อันเนี้ย
อ่ะ ใช่ ใช่ แล้วกว่า จะกดเสร็จกว่าจะวิ่งตามกันก็ตื่นพอดีได้ออกกำลังกายตอนเช้าเฮ้ยเป็นอุปกรณ์ที่ดีนะเนี่ย
เออ <laughs> ก็เหมือนจะดีนะคะ
ราคาก็ประมาณ 2,800 บาทนะคะก็เป็นค่าแบบว่าลิขสิทธิ์กันไปก็โอเคอ่ะ
โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ไหวไหวไหว
ต่อมา
อีกอันนึงค่ะของลูกตาลอันนี้ทำไมจีนมีแต่นาฬิกาปลุกอะ ลูกตาลไม่ได้นาฬิกาปลุกบ้างเลยเมื่อกี้ข้อมืออันนี้ติดบ้าน
เออ
แต่ว่ามันเจ๋งตรงที่เป็นนาฬิกาที่เน้นความเรียบหรูคือเรียบง่ายที่สุดเลยนะเป็นนาฬิกาพื้นสีเรียบเรียบ
อ๋อ
plain
อืม
ตัวเลขตัวเล็กๆคือมองไปเนี่ยเหมือนเป็นแค่วงกลมพื้นๆเฉยๆเลยอะมองไม่เห็นอะไรเลยแต่ที่เก๋ของเขาก็คือตรงปลายของเข็มนาฬิกาทั้งเข็มวินาทีเข็มชั่วโมงเนี่ย
อ๋อ อืม
จะมีเป็นแว่นขยาย
อื
เพราะฉะนั้นพอมันเลื่อนไปถึงตัวเลขเล็กๆเนี่ยมันก็จะเห็นไอ้ตัวเนี้ยปูดรุบใหญ่ขึ้นมา
อ๋อเหมาะสำหรั
เก๋ๆ
บเซียนพระทั้งหลายที่ชอบใช้อุปกรณ์แว่นขยายเป็นประจำก็จะชอบนาฬิกาแบบนี้
ก็ดูบ่งบอกความเป็นตัวตนถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็ควรจะเปลี่ยนตัวนาฬิกาเนี่ยให้เป็นองค์จตุคาม
เพราะว่าเป็นพวกติดแว่นขยายไง
<laughs> ว่าเป็นทรงองค์จตุคามนะแล้วก็
แล้วก็ไปปริ้น แล้วเราจะบาปกันไหม
สาธุ
<laughs> ไอเดียเราดีนะ
เพื่อความเคารพค่ะ
จะบาปกันไหมแต่ไอเดียดีจริงๆ
เห็นไหมเราได้ target group ใหม่ๆ
ลองดูนะคะนาฬิกาแว่นขยายจตุคามเอ้ยนาฬิกาแว่นขยายเฉยๆนะคะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะเป็นนาฬิกาไม่บอดสีอ้าวก็ดีแล้วนี่ เรื่องของเรื่องคือเดี๋ยวนี้นาฬิกาเนี่ย คือพอธรรมดาบางคนเขาไม่ชอบแล้วไงนาฬิกาหน้าปัดขาวหน้าปัดดำมันธรรมดาแล้ว
มันเบื่อ
จะเล่นสีลวดลายมากคนเขาก็แบบโหลายมันก็แบบมันก็ดูเก๋ๆอะไรเงี้ยเขาเลยเอานี่มาค่ะเป็นไอเดียของคนที่แบบว่า เคยไปวัดสายตามั้ง คือคนเวลาคนเขาวัดโดนวัดสายตา
เวลาเราเรียนขับรถไงที่เราเรียนขับรถอะที่เราต้องไปวัด
วัดสายตาหรือการวัดสีว่าเราตาบอดสีไหนอะไรเงี้ยมันจะมีแผนภาพที่เป็นลักษณะเป็นจุดสี
กลมๆเรียงกันเยอะๆหลายๆจุด
ใช่ ก็มีคนนึงค่ะได้ไอเดียว่าอันนี้มันก็เป็นลายที่แบบเป็นเอกลักษณ์ดีใครเห็นก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยนี่มันที่วัดตาบอดสีนี่นาก็เป็นอีกไอเดียนะคะเลยกลายเป็นนาฬิกาที่หน้าปัดเนี่ยเป็นรูปแบบนั้นเลยเป็นเม็ดสีเหมือนกับเวลาไว้วัด
แล้วมันสวยด้วยนะสีเนี่ยแล้วคือแต่ละคนที่ตาบอดสีมันจะมีคนบอดสีแบบบอดทั้งหมดบอดแบบบางส่วน
นั่นเลยใช่ ก็คือเห็นภาพเป็นขาวดำซีเปียอะไรก็ว่าไป
บอดบางสีอะไรอย่างเงี้ย ใช่เขาก็จะเห็นภาพในที่มันไม่เหมือนกันออกไปอย่างบางคนสมมติว่าบอดทั้งหมดก็เห็นเป็นสีขาวดำบางคนบอดบางส่วนเนี่ยอาจจะเห็นเป็นตัวเลขอาจจะเห็นเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้ซ่อนอยู่ในไอ้รูปวงกลมเนี่ย
ใช่ อะไรอย่างนี้นะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะทำจากอะคริลิกด้วยนะ
แล้วก็เก๋ดี เก๋ดีเก๋ดีเก๋ดี
น่านวัสดุเก๋มากนักออกแบบเป็นคนตาบอดสีอ๋อ
มีหน้าล่ะ
ราคา 1,500 บาทนะคะก็ไปอุดหนุนกัน
เฮ้ยเพราะเขาเก่งมากนะถ้าเขาตาบอดสีแล้วเขายังเอาอันนี้มาทำได้อะ
ใช่ เรียกได้ว่า
เพราะว่าเขาเห็นไม่เหมือนเรา
เอาเรื่องใกล้ๆตัวเลยมาใช้
ใช่แล้ว เก๋เก๋เก๋
ต่อมา
กาต่อมามันเป็นนาฬิกา
เป็นนาฬิกา ซ้ำซ้อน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 
ทำไมคุณเป็นคนย้ำคิดย้ำทำเหรอ
ไม่คือปกติเนี่ย นาฬิกาทั่วไปเนี่ย คือบางคนสำหรับบางคนเลยนะที่ชอบนาฬิกาแบบหน้าปัด
เก๋ๆอ๋อที่เป็นเข็มใช่ไหม
ไม่ชอบนาฬิกาแบบดิจิตอลเข้าใจป่ะ แต่ว่าแหมจะมานั่งดูตัวเลขแบบโรมัน I 1 I 2 2 I 3 I
ก็เบื่อแล้ว
IV อะไรก็ มันบางครั้งมันก็นับกว่าจะนับเลขก็นับไม่ถูก
หรือจะมาเป็น อีขีดขีดก็เบื่อแล้วเบสิก
ตัวเลขธรรมดาก็ธรรมดาแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ค่ะตัวเลขก็บอกเวลาเป็นลักษณะเหมือนเวลามีหน้าปัดซ้อนอะ สมมุติว่าอันนี้คือนาฬิกาเรือนใหญ่ ถ้าบอกว่าเข็มสั้นชี้เลขหนึ่งเข็มสั้นชี้เลขหนึ่งแทนที่มันจะเป็นเลขหนึ่งนึกออกไหม จีนจะอธิบายงงไหมเนี่ยแทนที่จะเป็นเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อย่างนี้มันกลายเป็นเลขหน้าปัด
เหมือนเอานาฬิกาเรือนน้อยอะใช่ไหม
หน้าปัดนาฬิกา เลขหนึ่ง อันที่สองก็จะเป็นเลขสองอันที่สามก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ ก็เป็นเข็มเวลา
คนทางบ้านถ้าไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเขามีภาพให้ดูเขามีภาพให้ดูจีนไม่เป็นไรนะ
โทรมาถามจีนแล้วกันนะคะ รู้สึกว่าเป็นภาระที่การสื่อสารหนักเหลือเกิน
สรุปว่า แทนที่จะเป็นตัวเลขเนี่ยก็เหมือนเป็นมีนาฬิกาเล็กๆอีกอันนึงเป็นเข็มที่ชี้บอกเอาไว้ในจุดๆนั้นแทนตัวเลข
อ่ะ ใช่ใช่ ใช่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  อย่างนั้นนั่นเอง
นั่นเอง
อย่างนั้นนั่นเอง
ก็เรียกได้ว่าซ้ำซ้อนเก๋ไก๋
อ่ะ
แต่สับสนทีเดียวเชียวนะคะ
เออนิดนึง ขอโทษด้วยนะคะทุกคน
เมื่อไหว สับสนนะ
อ่ะต่อ
อีกอันนึงค่ะลูกตาลเอามาแบบนี้เป็นนาฬิกาเขาวงกต ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหอารมณ์ขนม6 บาทเล่นๆกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งไปกิ้งมา
คิดว่าเป็นลูกหินกิ้งใส่หลุม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้เป็นนาฬิกาที่เก๋กว่านั้นค่ะ
อ่ะ
มันจะบอกเวลาโดยที่มีเป็นเหมือนโอ้โหเส้นอะไรไม่รู้วุ่นวายเลยเป็นสีต่างๆซ้อนกันไปมา แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมองเป็นเวลาเนี่ยนะคะก็คือมองสีเหลืองบวกกับสีน้ำเงินเราจะเห็นเป็นชั่วโมง
อ่ะ
ถ้าเกิดว่ามองสีเขียวบวกกับสีแดงเราจะเห็นเป็นนาที เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คนธรรมดาเขาไม่ทำกันนะคะต้องเป็นแบบ แนว trendy nerd หรือว่าคนที่ชอบการแก้ไขปัญหาชอบเล่น puzzle หรือว่ามีสติปัญญาที่ล้ำเลิศกว่าปกติ ซึ่งเราคงทำไม่ได้ แต่ดูไม่รู้เรื่องจริงๆไม่แน่ใจเหมือนกัน
ราคาเท่าไหร่เนี่ย ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่านาฬิกาที่ดูเวลาได้ง่ายขนาดนี้เนี่ย
ราคาเท่าไหร่คะ นาฬิกา
มันราคาเท่าไหร่เหรอ เอาเป็นว่า เลือกแบบที่เหมาะสมแล้วกันนะ
ใช่ค่ะอย่าทำให้ตัวเองปวดหัวนะ
ถ้า ต่อมาค่ะอันนี้ค่ะหลายคนรู้จักนวัตกรรมของ Apple อยู่แล้วใช่ไหมลูกตาล
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย เขาก็มี iPod Nano รุ่นใหม่
เออ
ที่มันเล็กแค่เนี้ย
เออเล็กมากเล็กมาก
มันจะดีแค่ไหนถ้าเจ้าเนี่ยมันกลายเป็นนาฬิกาข้อมือของเรา
เออก็คือทั้งฟังเพลงทั้งดูนาฬิกาแล้วก็มีที่พกให้มันอยู่ง่ายๆสะดวกกำลังก็ใช้ได้เก็บข้อมูลเปิดรูป
ใช่ ใช่ค่ะคุณ ถูกต้อง
เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งชอบมาก
น่า คนที่คิดก็คือคุณสกอตวิลสันนี่อ้าวไม่ใช่ สตีฟจ็อบส์เหรอ
ทำไมล่ะ
<laughs> คุณสกอตวิลสันนี่เขาออกแบบอันนี้ขึ้นมานะคะก็เป็นลักษณะเหมือนเอา
อ๋อ
iPod Nano เนี่ยแหละมาต่อกับ เหมือนเป็นอุปกรณ์อ่ะมีช่องเสียบให้เป็นนาฬิกาข้อมือ
ก็คือเหมือน ทำสายให้ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องถูกต้องซึ่งตัวล็อกนี่ทำจากสแตนเลสอย่างดีไม่มีหลุดแน่นอน
ไม่เป็นสนิมด้วย
ถูกต้องสายยางทำจากซิลิโคน
เออเหอะเอามาใส่นมได้
งี้เห็นไหม เวลาออกงานนี้
จริงเหรอ ไม่น่านะ ห้ามปรับกันบ้าง
แต่มันก็ดีอยู่อย่างคือ iPod เนี่ยใครชอบอยู่แล้วฟังเพลงดีฟังเพลงเพราะเก็บรูปก็ได้อะไรก็ได้เป็นนาฬิกาได้อีกก็แหม
ใช่ เออ ก็ดีแล้วไม่ต้องพกอะไรหลายๆอย่างไงมันติยูสงี้
ใช่เพราะว่า บางคนก็จะรู้สึกว่าแหมการที่เรามี iPod แล้วบางทีต้องมาห้อยคอก่อนหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่สะดวกเป็นนาฬิกาไปเลยหมดเรื่องถึงเวลาก็เสียบสายจึ๊บจึ๊บจึ๊บเรียบร้อย
เออ ใช่ ถึงเวลาก็กดดูนาฬิกาได้ด้วยทุกอย่างรวมอยู่ในอันเดียวเจ๋งชอบถูกใจเลยซื้อเท่าไหร่แพงไหมอ่ะ
เห็นไหม ถูกต้อง ไม่รู้อ่ะไม่บอก
รู้สึกว่ามันจะมีสองรุ่นมันจะมีรุ่นหนึ่งที่แบบ ถูกหน่อยอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาแพงกว่าแข็งแรงกว่า
อ๋อ
ทนทานกว่ารัดแน่นกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้โห
อันนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบ
ราคาต่างกันน้อย
โอ้เป็นลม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 
ราคาต่างกันนิดเดียวเองอะคะระหว่าง
เอ้ย
มันหน่วยผิดหรือเปล่า
ผิด
ตกใจหมดเลย ตอนแรกเขียนราคาต่าง750กับ 15,000 โอ้โหทำไมมันต่างกันขนาดนี้
ไม่ใช่ 750นี่คืออันที่บอกว่าใส่แบบง่ายๆสะดวก
สบาย
สบายๆแบบอยากใส่อยากถอดอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเป็นราคา 1,500 เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราตั้งใจแล้วว่ายังไงเราก็จะใส่ในลักษณะนาฬิกานี้ตลอดไป
อ๋อคือติดถาวรไปเลย
แน่นคงทนไปเลย
ก็ลองเลือกกันดูแล้วกันสำหรับใครปีใหม่ๆแล้วอยากจะหานาฬิกาใหม่ๆเรือนนึงอยากจะตื่นให้มันทันชาวบ้านเขานะคะก็ลองหาดูแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะไปนัดหมายอะไรก็ไปให้ตรงเวลาตอนนี้จะบอกว่าสังคมไทยเป็นอะไรที่อย่างที่เรารู้กันว่าเลทตลอดใช่ปะ
เราสบายๆไง
ใช่มันสบายๆแต่ตอนนี้อย่าลืมว่าสังคมไทยน่ะแข่งในตลาดโลกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะมาปล่อยตัวเองให้เลทเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่
มันคงแข่งขันกับเขาไม่ได้มันก็คงเป็นเสียมารยาทกับฝรั่งกับประเทศอื่นๆเขา
เดี๋ยวตามคนเขาไม่ทันนะ
ฉะนั้นเรามาเริ่มต้นทำประเทศทำสังคมของเราใหม่ๆเริ่มที่ตัวคุณเองมาตรงเวลากันดีกว่านะจ๊ะปีใหม่แล้วจุบู
เย่ รักชาติด้วยการตรงต่อเวลา
ถูกต้องตอนนี้เราก็ไปตรงต่อ MV กันก่อนไป